สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับไอ้เคสแบบนี้นะครับที่ยุทธเคยได้ทำคลิปวิดีโอนะครับบ่อยมากนะครับแล้วก็ในไลฟ์สดอ่ะเราก็มีพูดคุยกันบ่อยมากนะครับเคสที่เราไปกู้มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อไหนนะครับหรือพวกเราเนี่ยไปกู้มาจากแอปพลิเคชันไหนก็แล้วแต่นะครับนะในโลกออนไลน์ไหนก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยถ้าแบบเนี้ยถ้าแบบเนี้ยนะครับก็หลอกให้โอนเงินก่อนนะครับ ดีนะครับที่เรามาเจอกันก่อนนะนะครับเกือบเสียเงินนะครับค่าทำเอกสารอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับนะฮะก็ดูตามข้อความแล้วกันนะครับก็มีทักเข้ามานะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับแต่ว่ายุทธเพิ่งเข้าไปดูในข้อความนะครับก็เออได้คุยกันแล้วนะครับก็ดีแล้วครับที่ที่ไม่โอนนะครับเสียดายเงินนะครับโดนมิจฉาชีพหลอกแบบนี้มันง่ายเกินไปนะครับพี่เขาก็ทักมานะครับว่าเออสวัสดีครับนะฮะผมไปทำเรื่องกู้เงินนะครับนอกระบบแล้วผมเนี่ยทำผิดรายการนะครับไปสองรอบ รอบที่สามนะครับถูกแต่เขาบอกว่ามีค่าทำเอกสารเพิ่มนะครับ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะครับหาไม่ได้นะฮะสองวันแล้วนะครับแล้ววันนี้ มันก็บอกว่าถ้าวันนี้นะครับ ไม่ได้เงินนะครับมันจะยื่นเรื่องนะครับไปฟ้องนะครับก็เขาบอกว่าให้เราเนี่ยหาให้ได้ก่อนเนี่ย ภายในเวลาสามทุ่มนะครับผมก็บอกว่าปล่อยมันนะครับบล็อกเลยนะครับพวกนี้เป็นมิจฉาชีพอยู่แล้วนะครับมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เท่าไหร่นะครับก็คือหลอกให้เราโอนเงินก่อนนะครับจริงๆอ่ะเรากรอกข้อมูลกรอกข้อความเอกสารอะไรยื่นกู้เนี่ยเราไม่ได้กรอกผิดหรอกนะครับมันเป็นแบบฟอร์มที่มันทำให้เราอ่ะนะครับกรอกผิดนะฮะแล้วก็ต้องโอนเงินนะครับไปแก้ไขนะฮะเนี่ยโดน สามพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยสมมุตินะ ไม่พอหรอกเดี๋ยวมีโอนเพิ่มนะครับนะฮะก็ต้องระวังหน่อยมันจะหลอกให้เราโอนเพิ่มนะครับในขั้นตอนต่อไปเลยนะว่าเออเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีผิดอีกนะเดี๋ยวมีผิดอีกนะครับแล้วก็มีให้โอนเนี่ย ไปขอรหัสถอน เออไปขอรหัสถอนนะครับอีกประมาณหลายพันน่ะนะครับเราไม่ได้โดนแค่นี้หรอกนะครับ เนี่ยก็ก็บอกไว้นะครับคือถึงเราทำคลิปวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยทำเท่าไหร่นะครับก็ยังไงก็ต้องมีนะครับหลายๆคนเนี่ยที่อาจจะหลงเชื่อนะครับหลายคนโดนเป็นหมื่นนะในไลฟ์สดอ่ะมีเข้ามาพูดคุยกันเยอะผมก็เสียดายเงินอ่ะเวลาเราไปแจ้งความอ่ะเราไม่ได้เงินคืนแน่นอนผมบอกไว้เลยไม่ได้หรอกมันยากนะครับก็ต้องระวังหน่อยแล้วก็ในเรื่องของพวกแอปเถื่อนอะไรพวกนี้เราก็คุยกันทุกวันนะครับแต่ก็มีโดนกันทุกวันนะครับก็มีทักเข้ามาเนี่ยเออว่าจะเริ่มบิดแล้วนะสองวันนี้อ่าสองวันแรกนะฮะเพิ่งเริ่มบิดเดี๋ยวกำลังจะถึงกำหนดจ่ายนะครับดีนะที่เจอคลิปวิดีโอกันก่อน อันนี้ก็ดีแล้วนะครับหยุดจ่ายนะครับนะพวกแอปเถื่อนอะไรพวกนี้ ไม่มีอะไรหรอกนะครับมันก็โทรทวงข่มขู่นะครับเต็มที่ก็ประจานเนี่ยก็ประมาณนี้เองนะครับเราต้องอดทนนะครับในช่วงแรกให้ได้แค่นั้นเองผมยังไงก็ อ่ะจริงๆนะคุณรอดอยู่แล้วนะครับใครที่อยู่ในวังวนนี้อยู่นะครับนะถึงจะเจอผมอะช้าเกินไปก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้เจอกันก็ยังดีนะครับเพราะว่า เรายิ่งจ่ายอ่ะเรายิ่งแย่นะครับและไอ้เรื่องขยายเวลาอะไรต่างๆนะครับเราเราพูดกันทุกวันอ่ะแทบทุกวันนะครับขยายเวลานะเราไม่ต้องจ่ายแล้วนะครับเดี๋ยวคุณก็ไปเอาแอปนู้นมาโปะแอปนี้อีกมันมันเยอะครับนะมันเหมือนอยู่ในวังวนน่ะ มันเสียไปเยอะนะครับเงินเดือนเราออกมาเนี่ยมันจะเหลืออะไรนะครับเราก็กู้กันอีกอ่ะ เงินเดือนออกมาเนี่ยก็ไปให้พวกมันหมดนะครับพอหมดแล้วเราไม่พอใช้จ่ายในครอบครัวคุณก็ไปกู้มันอีกดอกเบี้ยก็ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น บิดเลยนะครับไม่ต้องสนใจคนรอบข้างนะครับว่าจะว่าเรายังไงนะครับนะเขาไม่ไม่ได้มาเจอแบบเราอ่ะเขาไม่รู้หรอกนะฮะหลายๆท่านก็ดราม่าเนาะนะครับบอกว่าเอ้า ก็ไปกู้มันมาก็ต้องไปใช้หนี้มันสิคือบางคนเนี่ยเขาใช้ไปหมดแล้วนะครับทุกๆอย่างแล้วไม่ยุ่งแล้วบางทีมันก็โอนมาให้เองอีกปุ่มยืนยันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับของไอยอดกู้อะไรเนี่ยมันไม่มีนะครับบางทีมันก็โอนมาให้เอง นะหลายๆคนไม่เชื่อไงต้องเจอด้วยตัวเองถึงจะรู้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ประเด็นก็คือว่าเนี่ยตามข้อความเนี่ยผมไม่อยากให้ใครโดนหลอกง่ายๆนะครับดีที่เจอกันก่อนเนี่ย สามพันสาม เอ่อ สามพันห้าร้อย เนี่ยเงินนะ เป็นเงินก้อนด้วยนะนะครับก็ระวังหน่อยแล้วกันเนาะก็ฝากเตือนเตือนภัยไว้ด้วยแล้วกันครับ